การแข่งขันเรือพายชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ร่วมกับสมาคมเรือพายแห่งประเทศไทยจัดขึ้นนั้นได้เปิดแข่งขันสนามแรกที่เขื่อนรัชประภาหรือกุ้ยหลินเมืองไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีในรูปแบบมหกรรมกีฬาโดยแบ่งการแข่งขันออกเป็นสามประเภทได้แก่เรือกันเชียงสากลเรือแคนูและประเภทเรือยาวประเพณีกับเรือยาวมังกรรวมแปดสิบหกรายการมีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกว่าห้าร้อยคนจากยี่สิบห้าชมรมและจะมีการแข่งขันเพื่อเก็บคะแนนสะสมในรอบที่สองที่เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อหาสุดยอดนักกีฬาใน สิบสอง ลำดับแรกเข้าชิงความเป็นเลิศในสนามสุดท้ายที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าโดยทีมที่ครองเจ้าเหรียญทองได้ในแต่ละประเภทกีฬาจะได้ครองถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเงินรางวัลอีก ห้าหมื่น บาทขอเชิญเที่ยวชมทัศนียภาพของเขื่อนและร่วมเชียร์การแข่งขันเรือพายที่สนุกสนานได้อย่างเต็มที่ครับ